เปิดเงินที่ได้รับชมพู่วอลเลย์บอลสาวไทยคนเดียวที่ได้รับเงินพิเศษเหมาะสมแล้วที่เป็นเธอ จากกรณีที่นายพลากร สุวรรณรัตน์ องคมนตรี นายกกิตติมศักดิ์ สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทย เป็นประธานงานครอบครัววอลเลย์บอลสร้างสุขทั่วไทยได้ใจทั่วโลก ที่โรงแรมโกลเด้นทิวลิป ซอฟเฟอริน โดยจัดการครั้งนี้เพื่อแสดงความขอบคุณ และมอบรางวัลให้กับผู้ฝึกสอนนักกีฬาที่เป็นตัวแทนประเทศไทย เข้าร่วมการแข่งขันระดับนานาชาติรายการต่างๆ ตลอดปี สองห้าหกห้า รวมทั้งบุคลากรด้านอื่นๆ ที่มุ่งมั่นทุ่มเทด้วยความเสียสละอดทน ทำให้งานของสมาคมประสบผลสำเร็จอย่างดียิ่งและสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติ โดยในงานนี้ได้เปิดโอกาสให้แฟนกีฬาวอลเลย์บอลทั่วประเทศ เข้าร่วมงานผ่านทางระบบซูม และมีการร่วมสนุกแจกรางวัลจากนักวอลเลย์บอล นอกจากนี้ยังได้มีการมอบรางวัลให้สมาคมกีฬาวอลเลย์บอลที่รับเป็นจำนวน สิบหก ล้านบาท มาจากกองทุนพัฒนากีฬาชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย รางวัล รายการต่างๆ และผู้สนับสนุน ซึ่งในจำนวนนี้ทางทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยชุดใหญ่รับไป สิบ ล้านบาท สำหรับวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยในปี สองห้าหกหก จะมี เจ็ด โปรแกรมใหญ่ประกอบไปด้วย ซีเกม เนชั่นส์ลีก ชิงแชมป์เอเชีย คัดเลือกโอลิมปิก สองพันยี่สิบสี่ อาเซียนกรังปรีซ์ และเอเชียนอินดอร์เกม ทั้งนี้พรพรรณเกิดปราดคือนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่ได้รับรางวัลพิเศษ สามแสน บาท จากการทำผลงานจนได้ถูกจัดให้เป็นมือเซตยอดเยี่ยม ซึ่งเป็นรางวัลที่ทางรายการแข่งขันมอบให้ ฝากกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดข่าวใหม่ๆด้วยนะคะ